สวัสดีครับ ผม TUMROtorshop นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว อีกฟังก์ชันหนึ่งของเจ้า DJI Inspire วัน นะครับ ซึ่ง หลายท่านอาจยังไม่ทราบนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ตัวลำตัวลำเจ้า Inspire วัน เนี่ยนะฮะ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมดอ่า Simulator ซึ่งเป็นเหมือน เป็นโหมดการบินเสมือนเสมือนจริงนะฮะ ซึ่งเราสามารถจะไม่ต้องเอา Inspire วัน ไปบินสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็จะบินในในในจอได้เลย ในจอตัวแอปเลยนะฮะ ซึ่งเป็นการทดลองใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Return Home การ ยกแขนขึ้น ยกแขนลงนะฮะ ไอ โอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ โหมดต่างๆเนี่ยสามารถลองใช้ได้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกบินว่าหันซ้ายหันขวาควรจะบังคับยังไงสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับที่ที่ต้องการจะจะบินเจ้า Inspire วัน ตัวนี้ โดยที่ยังไม่ต้องการจะเอาลำไปบินเสี่ยง โดยที่ยังไม่เข้าใจระบบมันอย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเจ้าโหมด Simulator เนี่ย มีอะไรให้ใช้มั่งและใช้งานยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนที่จะใช้เข้าโหมดใช้งานตัว ตัว Inspire วัน ตัว Simulator นะครับ ก็ทำเหมือนประกอบจริงนะครับ เอาลำออกมานะครับ ตัวลำออกมาเปิดรีโมท เปิดรีโมทเสียบสายตัว device นะครับ มือถือที่จะใช้นะครับ ว่าใช้เป็น มือถือ iPhone iPad หรือว่าจะเป็น Android นะครับ ก็ก็ใช้ตามที่ใช้ไปนะครับ ผมในรีวิวนี้ผมมาใช้ ตัว iPhone หก Plus นะครับ แล้วก็ ออกจาก Travel Mode นะครับ ใส่กล้อง ทุกอย่างเสมือนจริงหมดเลย แต่ไม่ต้องใส่ใบพัดนะครับ ไม่ต้องใส่ใบพัด เปิดรีโมท เปิดอะไรเสร็จปุ๊บ เปิดตัวลำครับ เปิดตัวลำอ่าเปิดตัวลำเปิดครับ แล้วก็ เข้าที่แอปนะครับ เหมือนเดิม อ่านี่เมื่อกี้ผมเปิดค้างไว้นะ เดี๋ยวผมจะสอนเข้ามาที่ อันตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะขยับกล้องมาซูมที่ตรงนี้แล้วครับ ตัวลำอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตัวลำให้มันวางอยู่นี้เลย ต้องเปิดลำกับรีโมท เหมือนกันทุกครั้งนะครับ ใส่กล้องเหมือนปกติที่บินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขยับกล้องหน่อย โอเคครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการเล่นซิมในตัว DJI Inspire วัน นะครับ ประกอบเหมือนประกอบเหมือนที่ผมบอกครับ ประกอบพร้อมบินครับ ใส่กล้องใส่กล้องต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสาย โทรศัพท์ที่จะใช้จะเป็น iPhone iPad หรือ Android ก็ได้นะครับ เปิดวิทยุครับ เปิดวิทยุ อ่า ต้องขอโทษทีบางทีผมอาจจะมีหัวบังหน่อยนะ โอเค เปิดตัวลำครับ เปิดตัวลำครับ ตัวลำให้เรียบร้อยครับ อ่ากดตรงนี้นะฮะ เข้าไปที่แอปครับ DJI Pilot นะครับสำหรับตัว อ่า iOS นะครับ จะมีจะมีตัว ตัว Simulator นะครับ ผมเห็นใน Android ยังไม่มีนะฮะ ในพวก Galaxy Tab อะไรยังไม่มีนะฮะ เห็นตัวอยู่ในตัวแอปของทางฝั่ง Apple จะมีตัวนี้ให้นะครับ เข้าไปที่แอปครับ จะเห็นว่าเราเข้าเสร็จปุ๊บนะฮะ จะเห็นหน้า Academy นะครับ ติ๊กเข้าไปครับ จะมีเมนูตัวนี้มานะครับ Flight Simulator นะครับ ซึ่งในฝั่งของ Android วันนั้นผมลองเปิดดูยังไม่เห็นนะครับ ตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ไม่รู้อัปเกรดขึ้นมาแล้วยังครับ พอดีผมมีแต่เครื่องทางฝั่ง Apple อย่างเดียวนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปรอครับ จะเตือนแล้วว่าให้เอาใบพัดออกแล้วครับ สำคัญเลยอย่าใส่ใบพัดนะครับ ที่ตัวลำ ทำกล้องทำกล้องทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่อย่าใส่ใบพัด นะฮะก็จะขึ้นเตือนมาว่าโอเค เฟิร์มแวร์อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะ เป็นล่าสุดแล้วนะ นี่นะครับ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะฮะ Save to File นะครับ เราลองสามารถลองเล่นดูได้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะเล่นลองฝึกบินการใช้โหมดฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่า นี่คือตัวนี้คือ Auto Take Off นะครับ ผมกดปุ๊บ ให้สไลด์นะครับ อ่า จะมีเสียงบอกด้วยนะครับ อ่ามีเสียงขึ้นมาด้วย นะฮะ ผมก็บังคับได้นะครับ ข้างซ้ายคันเร่งฮะ ขึ้นปื๊ด พวกพิกัดความสูงต่างๆ ก็จะขึ้นบอกหมดนะครับ นะฮะ ขึ้นบอกหมดนะครับ ไปซ้ายไปขวาครับ ไปขวาขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ลองเอาขาลงนะครับ พอดีเมื่อกี้เรา auto take off ปุ๊บอะตัวแขนจะสไลด์ขึ้นเองนะครับ เราจะเอาลงก็ต้องโยกขึ้นทีหนึ่งก่อน แล้วโยกลงนะครับ จะมีเสียง landing gear lower อ่ะเราลงจอดก็ได้นะครับ หรือใช้ปุ่มตรงนี้ก็ได้นี่ auto landing ครับ สไลด์ ซึ่งก็ดีนะครับ จะทำให้เรา รู้จักการใช้งานต่างๆของตัว ตัวลำมาก่อนเราบินจริงนะครับ อ่าตัวลำก็จะ landing เองนะครับ โอเคเรียบร้อย landing ครับ ผมจะขึ้นเองคราวนี้ ผมจะขึ้นปึ๊บอ่า take off เองนะครับ take off ครับ เอาขาขึ้นเฮ้ยเอาแขนขึ้นก็ได้เอาแขนขึ้นปึ๊บ เราสามารถปรับลมไปด้วยนะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับ นี่ลมสามารถปรับไปด้วยนะว่าจะลมมาข้างหน้าข้างหลังข้างๆบวกแรงลมเพิ่มได้นะครับ ปรับทิศทางลมได้นะครับ ว่าจะลมมาทางไหนนะครับเอาโทษทีกดตรงนี้ นี่อย่างนี้นะฮะ นี่อย่างนี้จะต้องการ simulator ให้ลมมาข้างซ้ายลมมาข้างขวา เพิ่มความเร็วลมก็ได้นะครับนี่ สมมติผมบินไปเสร็จผมบินปื๊ดอ่าผมบินไปแล้ว บินไปปื๊ดนี่นะฮะ ผมสั่งกลับบ้านนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่เขียนตัว H นี่นะฮะ กดค้างครับ เสียงนี้ มันจะมีเสียงบอกว่า เห็นไหมฮะ go going home ครับ ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตร สี่สิบแปดเมตร ห้า สามสิบ ยี่สิบ นะฮะ cancel ก็ได้นะ cancel ก็กดหนึ่งที อ่านี่ผม cancel เห็นไหมฮะ ลำก็จะ hovering อยู่นะครับ เราก็บังคับต่อได้ เอาไปอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บไปอีกรอบหนึ่งปึ๊บ ไปไหนแล้วแต่ครับไปก่อน ไปก่อนปึ๊บ ผมกดกลับบ้าน อ่า จะเห็นลูกศรตรงนี้นะครับ แผนที่นะครับนี่นะฮะ จริงๆถ้าเกิดของจริงเรากดดูได้นะ ตอนเล่นจริง แต่ในในโหมด simulator จะเอาแผนที่ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ อือฮึ ตัวลำก็จะบอกความสูงนะครับ สูง ยี่สิบสาม เมตรนะ distance ยี่สิบสาม นะฮะ การเดินทางในแนวทั้งแนวแรบและแนวดิ่งนะครับ ลำจะ nose in เข้ามานะครับ หันหน้าเข้ามาอ่าฮะ พิกัดคลาดเคลื่อนมีได้นิดหน่อยนะครับ จะไม่เป๊ะสักทีเดียวในในทุกครั้งนะครับ นะโอเค ผมขึ้นบินใหม่อีกรอบหนึ่ง take off จริงๆ เสียงมันดังตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรเสียงมันเบาเนี่ย ธรรมดามันมีเสียงตอนคนที่มันตอนที่ขึ้น เอาขาขึ้น เอาขาลง take off เลยจะมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมานะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นตัว นี่นะฮะ ย้ายปุ่ม home เห็นนะ อันนี้คือ home ตาม aircraft นะครับ กับ home ตาม ที่คนถือรีโมทบินนะครับ ลองกดดูได้ เห็นไหมฮะเนี่ย set current aircraft position position out at home point ก็คือเมื่อเซตตรงนี้ อ่าฮะตัว home จะย้ายไปตรงนู้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเราตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดเราจะ set home อยู่ที่รีโมทที่เรายืนอยู่อย่างนี้ นะฮะ นี่นะฮะ วี อาร์ ซี signal cannot require location info อ่ะผมไปเดินหน้าไปก่อน ปึ๊บอ่า อย่างนี้ เสร็จปุ๊บนี่นะฮะ ผมตรงนี้ อ้าวตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ สัญญาณ จี พี เอส มันน้อยนะฮะ สัญญาณ จี พี เอส น้อยก็จะเตือนเราว่าสัญญาณตัวตัว จี พี เอส น้อยนะครับ เรากลับมาก่อน ปุ่ม home กลับมาปื๊ดบินกลับมาตรงนี้ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราย้ายจุด home ไปตรงนู้นเนี่ย ถ้าเกิดเราปุ่มกดปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยเนี่ยนี่นะครับ ตัวลำก็จะไป home ตรงนู้นนะ ตรงที่เราย้ายตรงที่ลำเมื่อกี้นะ ที่ลำไปลอยอยู่แล้วเรากดปุ่ม home นะครับ จะเป็นการย้ายจุด home นะครับ ลำก็จะไป land ตรงที่ ที่เราสั่งเมื่อกี้นะ ให้เป็น home นะ Cancel ก็ได้ เห็นไหม cancel auto landing ปุ๊บออก cancel แล้ว นะฮะ มาลองใหม่ที่ว่าลอง home กลับได้หรือยัง พอดีผมลองอยู่ในบ้านนะ สัญญาณ อาร์ ซี ก็น้อย ไม่ให้ไม่ให้ขยับอีก ไม่ให้ย้ายมาเป็น จุดที่รีโมทอยู่นะครับ ปึ๊บลองดูได้ครับ หันหน้าหันหลัง นี่ครับ ลองดู nose in ดู nose in ดูนะครับว่า อ่ะผมยกแขนก่อน อ่าฮะ nose in ดูได้นะครับ เห็นไหม คนเอ๊ะซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานะครับ เราถ่าย nose in เราจะรู้สึกว่ามันมัน reverse ทิศทางกันนะครับเห็นไหม reverse ทิศทางกันนะ ลองลองดูได้ครับ ลองดูการควบคุมต่างๆได้นะฮะ มีลูกเล่นให้เล่นเยอะนะครับสำหรับตัว Inspire วันนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นการเรียนรู้การใช้งานนะครับ บางทีเราก็ เรามันก็แพงอะนะ เราก็ไม่อยากจะไปบินลองต่างๆเป็นของจริงอะนะครับว่างๆอยู่ที่บ้านนี่มีที่บินฝนตกอะไรอย่างนี้ก็ นี่ครับ simulator ช่วยได้ครับ สมัยก่อนที่ผมเล่นเครื่องบินบังคับแรกๆนะครับ สมัยเกือบสิบปีที่แล้วนะฮะ เครื่องบินบังคับเป็นอะไรที่เล่นยากมาก ไม่มีกล่องช่วยอย่างนี้นะครับ simulator ช่วยได้เยอะครับ ทั้งเฮลิคอปเตอร์ครับเครื่องบินบังคับนะครับ ทำให้เราไม่หลงทิศไม่หลงทางในการบินนะครับ ช่วยลดการสูญเสียได้เยอะครับ นี่นะฮะซึ่งถือว่าดีมากนะครับสำหรับ DJI Inspire วันที่ทำใส่มาให้ในตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะฮะ กินแล้วนี่ตรงไหนนะนี่ตรงนี้นี่ นะครับเปิดมานี่ อ่าฮะลอง landing ดู นี่นะครับเห็นไหม detail ของแผนที่ก็ถือว่าใช้ได้นะ มีงงมีเงาเรียบร้อย นะครับ landing เราจะ take off ก็ เอา stick สองอันนี้ดันเข้าหากันนะครับ take off นะฮะแล้วก็เร่งขึ้นไป นะฮะเอาขาขึ้นก็ได้ จะเรียกว่าแขนหรือขาดีผมก็สับสนนะ แต่เขาเขาเรียกว่า arm นะ เราต้องเป็นแขนสิ อ่านี่นะฮะ อ่าลง ลงนะครับ ปื๊ดปื๊ดนะครับลองดูได้ นะฮะการใช้งานนะครับ ให้มันนิ่มนวลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ลองไปศึกษากันดูนะครับสำหรับ user user ที่ใช้ตัว ทางค่าย Apple นะครับก็ถือว่ามีลูกเล่นให้ ได้ได้ลองใช้กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไร ดีๆอีกเราจะ มาถ่ายทำวิดีโอให้ดูนะครับบางทีมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวตลอดเวลาก็มุมกล้องมุมกล้องก็จะดูแบบคับแคบหน่อยก็ขออภัยครับขอบคุณที่รับชมครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับติดต่อได้นะครับTUMROtorshop ครับขอบคุณมากครับ